ถ้าทำได้นะครับควรจะมีเลยก็คือเป็นทับหลังตัวบนแบบนี้ อย่างเงี้ย
อืม
เราติดแอร์ไปนะครับ ก็มั่นใจได้ว่ามันจะแข็งแรงนะครับ
อันนี้คือที่เข้าเข้าแบบอยู่นะคะ
ครับ อ่าอันนี้คือไม่มีอะเสด้านบนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับคู่ฮักนักพัฒนะคะ วันนี้อยู่ที่หน้างานบ้านโครงการของเรานะคะ เป็นโครงการที่หกบ้านสองชั้นนะคะ
ครับ
คลิปที่เราเพิ่งออกไปก็คือผนังอิฐแดงไม่โยกเพราะสิ่งนี้นะคะทีนี้ก็จะมีคำถามเพิ่มเติมจากเพื่อนๆนะคะ
ครับ ครับ
บอกว่าในกรณีบ้านชั้นเดียวที่อะเส
เป็นเหล็ก
เป็นเหล็กอะค่ะ
ครับ
เราจะฝากเหล็กอย่างไรนะคะ วันนี้ก็เลยให้เฮียพาดูนะคะ
ขยายความครับ
เพราะว่าพอดีหน้างานกำลังมีนะคะ ก็เลยต้องรีบถ่าย
ครับ
นะคะ
พอดีวันนั้นเนี่ยมันเป็นชั้นล่างเรากำลังก่อชั้นล่างอยู่นะครับก็เลยเป็นเป็นงานที่มันไปชนกับคานชั้นสองพอดีนะครับก็เลยมีการฝากเหล็กหนวดกุ้งนะครับเสียบช่วยผนังแต่วันเนี้ย
อืม ค่ะ อืม
หลายๆคนนะครับอาจจะเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับอะเสเป็นเหล็กหรือไม่ได้มีอาเสมาชนมารับผนังเนี่ย เราจะเก็บงานส่วนบนยังไงนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป
ครับ ครับ จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกด้วยผนังนะครับมันอยู่ได้ด้วยเสาเอ็นทับหลังและจุดที่หลายคนอาจจะพบเจอปัญหาเลยก็คือผนังส่วนบนนะครับผนังส่วนบนที่เมื่อก่อไปแล้วเนี่ยอาจจะมีแค่เหล็กหนวดกุ้งนะครับจากด้านเสาฝั่งซ้ายและเสาฝั่งขวาเท่านั้นที่ฝากไว้นะครับแต่ตัวบนนั้นไม่ได้มีเสาเอ็นทับหลังแต่ถ้าเป็นงานแบบนี้นะครับถ้าทำได้นะครับควรจะมีเลยก็คือเป็นทับหลังตัวบนแบบนี้ใส่ไว้นะครับเพื่อล็อกผนังส่วนบนให้แน่นหนาแข็งแรงนะครับถ้าอย่างเงี้ยมั่นใจได้เลยว่าแข็งแรงเพราะว่าบางที่นะครับมีโอกาสที่ผนังส่วนบนเนี่ยจะโยกนะครับเพราะว่ามันไม่มีทับหลังคอยรัดจริงๆเนี่ยมันมีคลิปที่ผมทำไปนะครับเป็นอยู่ในหมวดของบ้านนอร์ดิกนะที่ผมเคยทำไปเนี่ยเรื่องของการทำทับหลังส่วนบนบริเวณเนี้ยมีอยู่นะครับไปตามดูได้นะครับส่วนคลิปนี้ก็จะพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาชมกันแล้วก็กำลังติดตามอ่ะให้รู้ว่าถ้าเราทำตรงเนี้ยมีได้ยิ่งดีครับมีได้ยิ่งดีนะก็จะเห็นนะครับผมจะทำทุกตัวเลยนะครับอ่านั่นส่วนที่ไม่มีอะเสนะครับ
อ่าเดี๋ยวนะเฮีย อันนี้คือที่เข้าเข้าแบบอยู่นะคะ
ครับ อ่าอันนี้คือไม่มีอะเสด้านบนนะครับไม่มีอะเสด้านบนนี่ไม่มีอะเสด้านบนนะครับฝั่งนี้ด้วยนะเข้าแบบเทไปแล้วนะครับ
ไม่มีอาเซนะคะ เข้าแบบนะคะ เนี่ย
เทไปแล้วนะครับ
เห็นเห็นรอยปูนกำลังลงมาไหมคะ
เห็นไหม ผนังส่วนนี้ครับ ส่วนบนเนี่ยถ้าเราไม่มีทับหลังมารัดเนี่ยตัวนี้มีโอกาสที่จะโยกนะครับแต่อันนี้เราใช้ทับหลังตัวบนรัดเลยนะครับก็จะทำให้ผนังส่วนบนนี้แข็งแรงมากขึ้นนะครับ เราแขวนตู้แขวนอะไรที่เป็นน็อกดาวน์ด้านบนนะครับก็มั่นใจได้นะครับว่าผนังแข็งแรงอย่างเงี้ย
อืม
เราติดแอร์ไปนะครับก็มั่นใจได้ว่า มันจะแข็งแรงนะครับติดแอร์ได้นะครับ
อ๋อเออว่ะใช่เพราะเราติดตู้แอร์อีกอ่ะ
ครับผม ใช่ครับ เพียงเท่านี้นะครับผนังก็จะแข็งแรงมากขึ้นครับ
อ๋อ มีคำถามหนึ่งเสริมมาเฮียว่าคนเขาไม่เข้าใจค่ะว่าพออ่าเราอาจจะพูดเกี่ยวกับทับหลังไปเยอะแล้ว
ครับ ครับ
ทีเนี้ยเสาเอ็นน่ะเขาไม่เข้าใจว่าเสาเอ็นน่ะตั้งแต่ข้างบนลงข้างล่างเลยเฮียมันจำเป็นไหม
ครับ ถ้าเป็นผนังที่ช่วงยาวจนเกินไปเนี่ยยาวมากๆเนี่ยอันนี้ลองลองดูในแบบหรือว่าปรึกษาพวกแบบนะครับว่าตรงช่วงไหนที่มันยาวจนเกินไปเนี่ยอาจจำเป็นจะต้องเสริมเสาเอ็นตรงกลางนะครับเพื่อให้ตัวชุดผนังตรงนั้นนะแข็งแรงมากขึ้นนะครับแต่
ค่ะ
โดยบ้านปกติเนี่ยอาจจะยังไม่มีช่วงระยะสแปนที่ยาวมากจนเกินไปนะครับแบบนี้ก็เพียงพอนะครับและแข็งแรงมากพอแล้ว
ค่ะ เฮีย
ครับ
และอีกประเด็นหนึ่งคือในคลิปที่ผนังโยกอ่ะ
ครับ
มีแฟนๆเขาบอกมาหลายคนว่าจริงๆอ่ะจะว่าช่างก็ไม่ได้เพราะว่าเจ้าของบ้านสั่งเปลี่ยน
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยเขาเปลี่ยนนะมันก็เป็นเรื่องปกติที่ช่างเจ้าของบ้านขอเปลี่ยนแทบจะไม่เจอหลังไหนที่เจ้าของบ้านไม่ขอเปลี่ยนแต่เมื่อเขาขอเปลี่ยนแล้วเนี่ยเราในฐานะที่เป็นช่างเนี่ยต้องมีหน้าที่นะครับในการบอกหรือแจ้งถ้าเปลี่ยนอย่างเงี้ยการทุบการรื้อทำใหม่เนี่ยมีค่าใช้จ่ายนะครับก็ต้องคิดค่าใช้จ่ายไปเจ้าของบ้านรับไม่ได้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าเจ้าของบ้านรับได้ก็เปลี่ยนส่วนหน้าที่ที่ทำให้มันแข็งแรงนั้นก็คือหน้าที่ช่างนะครับมีหน้าที่ที่ต้องทำตรงนั้นให้แข็งแรงถ้าเกิดว่ามันทำแล้วไม่แข็งแรงก็ต้องอธิบายเจ้าของบ้านไปว่าเนื่องด้วยว่ามันมีความยาวมากจนเกินไปการทำแบบนี้โอกาสที่จะไม่แข็งแรงมันมีสูงหรือถ้าจะทำให้แข็งแรงนั้นต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกเท่าไหร่
เพิ่มตรงไหน
นะครับ ถูกต้องไม่ใช่ว่ารับปากไปแล้วแต่ทำไม่ได้หรือทำแล้วมันไม่แข็งแรงเนี่ยแล้วมาบอกทีหลังเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็อาจจะเกิดเป็นประเด็นไปแล้ว
โอเคเฮียก็คือนิดนึงในเจ้าของบ้านอ่ะเขาก็อยากนู่นอยากนี่อยู่แล้วแหละเฮียแต่หน้าที่คนรับทำอ่ะก็ต้องรู้ว่าเปลี่ยนแล้วทำได้ไหมเปลี่ยนแล้วค่าใช้จ่ายยังเหมือนเดิมไหมเปลี่ยนแล้วยังแข็งแรงเหมือนเดิมไหมถ้าเปลี่ยนแล้วต้องการความสวยงามแต่มันจะไม่แข็งแรงก็จะต้องมีงบในการเพิ่มให้มันแข็งแรงขึ้นหรือทำให้มันแข็งแรงขึ้นก็ต้องชี้แจงนะคะ
ครับ เปลี่ยนครับ ครับ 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 ถูกต้องครับ ครับ
ฉะนั้นอ่ะจะไปว่าเจ้าของบ้านว่าเขาขอเปลี่ยนอ่ะสำหรับเราเนี่ยเรามองว่าโอเคเขามีสิทธิ์ขอเปลี่ยนแต่สำหรับคนรับทำอ่ะก็ต้องแนะนำเขาด้วยว่า
แต่ ทำให้แข็งแรงครับในงบ
ต้องแนะนำต่อได้อ่ะ
ใช่ ถูกต้องครับ
อืมฉะนั้นมันจะไม่เกิดปัญหาแบบนี้นะคะแต่ว่า
ถูกต้องครับ
ก็มีการแก้ไขเรียบร้อยแล้วแหละก็
ครับ
เขาในฝั่งของโปรเจกต์นั้นที่เกิดปัญหาในข่าวไปก็
อืม
move on ได้แล้วนะคะเราก็ต้อง
ครับเห็นไหมฮะคือทำให้แข็งแรงได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้ามีค่าใช้จ่ายท่านก็ชี้แจงเข้าไปนะครับเจ้าของบ้านก็มีหน้าที่ที่จะต้อง
อืม
support ในส่วนที่ท่านเปลี่ยนด้วยนะครับตัวช่างเองนะครับท่านมีหน้าที่เนี่ยทำการทำให้มันแข็งแรงก็ทำให้มันแข็งแรงเห็นไหมพอมาแก้ก็คือทำได้นะฮะครับผม
อืม อืม โอเคก็คิดว่าน่าจะกระจ่างในหลายๆจุดสำหรับ
ครับ
mindset ของเจ้าของบ้านนะคะ
ครับถูกต้องครับ